ก็สวัสดีเพื่อนๆฮะยามสายๆนะครับก็วันนี้มีภารกิจอีกแล้วนะฮะสำหรับหมอวีนะครับ ก็มาพิชิต ต้นยางฮะหลังจากเมื่อวานไม่มีอุปกรณ์มา วันนี้ก็เอาอุปกรณ์ขึ้นไป บนต้นเรียบร้อยครับนี่ครับ ก็ขว้างเชือกขึ้นไปคล้อง อยู่ทางยอดยางเรียบร้อยฮะให้ดูครับความสูง ประมาณนี้ครับนี่ฮะเราจะปีนเชือกเส้นนี้เลยนะครับ ก็ค่อยๆปีนขึ้นไปฮะ ก็เราเอาเชือกมาผูกไว้กับ โคนต้นยางเรียบร้อยอุปกรณ์ทำเรียบร้อยครับ ก็เนี่ย ก็มีย่ามยูเรียกับ ครบมัดไว้เรียบร้อยฮะส่วนเชือก ก็เอามาผูกไว้ที่ ลูกทอยด้านล่างฮะตอกยึดไว้นะครับเนี่ยฮะ ก็ให้ชมเชือก ดูความสูงกันฮะ นี่ครับ ไปถึงนู้นฮะส่วนผึ้งจะอยู่ทางด้านนี้ครับ เดี๋ยวมาดูซิว่าจะได้ น้ำผึ้ง ดังที่คิดไว้หรือเปล่านะฮะเมื่อวานกะไว้5 กลมฮะ ก็อายุต้นยางกว่า 60-70 ปีนะฮะต้นนี้ ก็ตีกันมาประจำครับ ก็ร่วม20 ปีได้นะฮะสำหรับผึ้งต้นนี้ฮะที่ขึ้นมา นู่นฮะเห็นทางด้านรังผึ้ง นู่นครับ ก็ส่วนที่เว้าๆนะรอยลมตีขาดหัวน้ำจะอยู่ตรงโคนกิ่งนะครับไม่ใช่อยู่ปลายนะฮะจะอยู่ตรงโคน เพราะว่ากิ่งมันจะห้อยฮะ นี่ครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเรา ขึ้นไปลุยทางด้านบนกันอีกทีนะครับ โปรดติดตามครับ นี่ครับเพื่อนๆเราขึ้นมา ถึง จุดหมายเรียบร้อยครับนะฮะ ก็ปีนเชือกเส้นนี้มานะครับ ให้ดูความสูงทางด้านล่างฮะ นี่ครับเพื่อนๆฮะ ชมทิวทัศน์ ยอดไม้ยอดมะม่วงทางด้านบน เป็นพื้นที่ป่ามะม่วงเป็น หมื่นหมื่นพันพันหมื่นหมื่นไร่ฮะ นี่ครับ เป็นนามะม่วงเลยนะครับ ก็อยู่กับผึ้งเรียบร้อยฮะนี่ครับ ไปชมรังผึ้งกันใกล้ๆอ่ะ เห็นฐานหัวน้ำหวานไหมครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวรอชมฮะว่า น้ำหวานอย่างที่คิดไว้หรือเปล่านะครับ ไปชมกันครับ นี่ครับอยู่กับรังผึ้งเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวให้ชม ภาพบรรยากาศฮะดูน้ำหวานกันเลยฮะว่า จะได้5 กลมอย่างที่คิดไว้ หรือเปล่าฮะมาชมกันครับ นี่ฮะ ก็5กลมน่าจะผ่านฉลุยนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ น้ำหวานทำเป็น2ก้อนฮะ ก็ผึ้งรังนี้เกาะในเกณฑ์ ไม่เกิน20วันนะครับ ก็รอย ช่วงตรงนี้รอยขาดไปบ้างแล้วนะครับเนี่ยฮะ ก็น้ำหวานยังไม่ปิดตานะครับเพื่อนๆ ก็จะเอายากนิดนึงนะฮะเพราะว่ากิ่งมันจะย้อยลง ทางด้านล่างนิดนึงนะฮะนี่น้ำหวาน ก็ถือว่าโอเคนะครับ สวยเลยทีเดียว เนี่ยฮะ ก็คุ้มค่าอยู่นะผึ้งรังนี้ มาให้รับชมกันแบบชัดๆเลยฮะ ก็ขออนุญาตเอาลงหมดฮะไม่สามารถตอนได้นะครับ เพราะว่าน้ำหวานมันจะลามอันนี้ถ้าตัดน้ำหวานออกมา หลังผึ้งก็จะขาดร่วงไปนะครับก็ขออนุญาตเอาลงฮะหลังนี้ไม่ได้ตอนนะครับเพื่อนๆ น้ำหวานโอเคนะฮะเกิน5กลมครับอย่างที่ คิดไว้ฮะนี่ฮะน้ำหวานทั้งนั้นฮะ ก็หลังนี้ ไม่น่า7กลมสบายแน่นอนครับนี่ครับ ก็ให้ชมภาพ นะจะมีทางนี้อีกก้อนนะฮะทางด้านน้ำหวานนี่ครับตรงนี้ประมาณสักกลมฮะตรงนี้ประมาณ 5-6 กลมได้นะฮะ เดี๋ยวเราลุยกันเลยครับ ก็หัวแรกได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนี่ยฮะ ก็ถือว่าเกินเป้านะเกิน กว่าที่คิดไว้นะครับ ก็ขออนุญาตเอาลังลงนะครับวันนี้ ก็เป็นทางด้านเกสรฮะเยอะไปหน่อยครับ ส่วนก้อนสองฮะก็ได้ประมาณกลมครึ่งครับ ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อย ขอลังนะฮะวันนี้ นี่ฮะน่ารับประทานเลยทีเดียวครับ นี่ฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูสรุปผลงาน กันทางด้านล่างอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราจะลงก่อนฮะ ก็ลงทางด้านล่างเรียบร้อยฮะก็สรุปผลงานครับ ก็หลังนี้ฮะ7กลมนะครับ ก็แยกมาเป็น2ถุงอะ ก็ผ่านนะฮะเหมือนที่คิดไว้เมื่อวานไม่มีผิดครับส่วนหลังอ่อนนะฮะ นี่หลังอ่อน ก็น่ารับประทานครับ ก็มันขาดไปรอบนึงแล้วฮะรอบนี้มันเลยสร้างไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ หวานก็สุดยอดครับปึ๊กๆเลยทีเดียวฮะนี่ฮะ โอเคฮะสรุปผลงานเรียบร้อย ก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจด้วยนะฮะสำหรับคลิป หมอวีก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมฮะสวัสดีครับ